กราบสวัสดีคนชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ มาเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทาร์ลเลิฟนั่นเองนะคะ ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาดูเช็คดวงความสัมพันธ์ความรักให้กับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการเงินการงานช่วงคลิปท้ายๆนะคะก็จะมีแกมเข้ามาด้วยหน่อยๆนะคะเรามาเช็คดวงกันสำหรับคนที่เกิดชาวราศีเมถุนหรือมิถุนเมถุนนะคะแล้วก็คนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาราศีดูได้หมดเลยนะแม่หมอไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบไหนนะดูได้ทั้งสองแบบนะคะทั้งลัคนาและราศีนะจ๊ะ คลิปนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ ใครที่มันเป็นพลังงานดีอยู่แล้วก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้นะแต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจก็อย่าไปจิตตกอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมากดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะขอบคุณมากมาย เพื่อจะเป็นการ ขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยแล้วก็จะเป็น มาอัดคลิปดีๆให้กับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนได้เช็คดวงกันทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้ว ID Line POK2355 นะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ก่อนหมอจะเปิดไพ่นะคะก็ อธิษฐานแล้วก็ขออนุญาตต่อครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ เรามาเช็ค ติดตาม อาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนของคุณเท่านั้นนะคะถ้ามันไม่ใช่ก็ อาจจะเป็นพลังงานของบุคคลอื่นก็ได้นะคะชาวราศีเมถุน ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนหรือมิถุนเป็นอย่างไรบ้างคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ค่ะ ใบแรกค่ะ Knight of Swords 9 ดาบนะคะ Page of Cup ค่ะ Page of Cup Ace of Pentacles นะคะ Two of Wands Ace of Wands ค่ะ ทีนี้เรามา ดูแถว2ดูแนวโน้มดูความเป็นไปดูรายละเอียดนะจะเป็นอย่างไร ความรักของราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ The Sun The Magician นะคะสามดาบ Page of Wands ค่ะ The Justice ว้าว โอเค ชาวราศีเมถุนนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณ ใต้สำรับของคุณคือ Six of Wands นะคะ6ไม้6คทานะคะ โอเค ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมิถุนหรือมิถุนนะหมอเห็นว่า คุณพยายามที่จะมุ่งมั่นนะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ให้มันไปต่อให้มันอยู่ต่อ ถึงแม้ว่าความรักของคุณมันจะดูจุดหมายของคุณดูความมุ่งหวังดูความคาดหวังของคุณมันไกลแสนโพ้นขนาดไหนอะ่ะคุณก็ยังที่จะต่อสู้คุณก็ยังที่จะก้าวผ่านชีวิตของตัวเองไปให้ได้จุดนั้น ผ่านไปให้ได้ถึงมันจะมีอุปสรรค มากมายมีขวากหนามอะไรมาขวางกั้นคุณคุณก็พยายามที่จะไปให้ถึงจุดหมาย ไปให้ถึงสิ่งที่คุณคาดคิดสิ่งที่คุณคาดฝันสิ่งที่คุณคิดว่ามันสำเร็จมันเป็นไปได้ Page of Cups คุณเป็นบุคคลที่มีความสามารถนะคะ มีบุคลิกดีมีความคิดที่ดีมีไอเดียมีความ เขาเรียกอะไร มีไอเดียมีสิ่งความคิดที่ ริเริ่มใหม่ๆความคิดใหม่ๆแล้วก็ ช่วยเติมแต่งพลังงานในชีวิตจิตวิญญาณของคุณได้ดีมากชาวราศีเมถุน ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณจะทำจริงทำจังนะคุณจะไม่หลอกแหลกคุณจะไม่ เขาเรียกอะไรคุณไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้แบบทีเล่นทีจริง คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง ชอบที่จะสรรหาชอบที่จะสรรสร้างชอบที่จะทำอะไรให้กับตัวเองอยู่สม่ำเสมอชอบที่จะสมมติว่าถ้าความรักอย่างนี้คุณก็ อยากจะพัฒนาความจริงใจอยากจะให้มันเป็นไปดังที่ คาดหวังมุ่งหวัง เป็นผลสำเร็จในชีวิตของคุณ King of Swords บางทีชีวิตของคุณคุณก็ หาจุด หาจุดที่ว่าถ้าใครที่มาเล่นมา ปิ้นป้อนก็ล่อนต่อแหลอะไรในชีวิตของคุณคุณก็ไม่เอานะคะ คุณก็เป็น King of Swords นี่คุณก็มีกำแพงในตัวมีทิฏฐิในตัว นะคะแต่ในความที่มีทิฏฐิในตัวก็ คือหมอก็คิดว่าดีนะคะคุณจะเป็นอะไรที่ระวังตัวได้ดีมากนะชาวราศีมิถุน เห็นไหม The Sun The Sun มันมา คู่กับ King of Swords คุณระวังตัวระวังตัวได้ดีนะกับความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณมีกฎมีเกณฑ์ในชีวิตที่ดี มันอาจจะได้เป็นความหวังความสำเร็จที่คุณคิดไว้ก็ได้นะคะ The Sun เนี่ยนะ The Sun มารออยู่แล้วนะ ทีเนี้ย Ace of Wands กับ The Magician น่ะ คุณมีปฏิภาณไหวพริบดีนะคะคุณเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้นะคุณพลิกแพลงปัญหาได้เก่งมากนะชาวราศีเมถุน เนี่ย The Magician นะ คุณอาจจะชอบในจิตวิทยาอาจจะชอบในจิตวิญญาณอาจจะชอบในสิ่งลี้ลับอะไรที่คุณกำลัง ศึกษากำลังเรียนรู้กำลัง เขาเรียกอะไรแบบ เป็นคนที่มีความลี้ลับพอสมควร มีจิตวิทยาสูง นะ ชอบในการดูดวงก็ได้นะชาวราศีเมถุนเนี่ย ชอบในการดูดวงชอบในจิตวิทยา ชอบในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแปลกใหม่ นะคะ เป็นคนที่เคร่งขรึมเป็นคนที่ เงียบๆเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกได้ดีมาก ถ้าถามถึงในเรื่องของความรัก หมออ้อยบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่ เวลาคุณรักใครนะ คุณจะชอบเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก คุณจะเป็นคนที่จริงใจไม่ชอบแสดงออกต่อบุคคลเหล่านั้น นะแต่ถึงคุณจะแสดงออกกับบุคคลเหล่านั้นแต่คุณก็ มีจิตสัมผัส มีอะไรที่ลึกลับมีอะไรที่คุณรู้ได้คุณมีเซนส์ได้อะ ว่าคนคนนั้นรู้สึกกับคุณยังไง คนคนนั้น เขามีปฏิกิริยากับคุณอย่างไรคุณอย่างรู้ได้หมดเลยนะคะชาวราศีเมถุนคะ หมอเห็นว่า3ดาบกับ Ace of Pentacles เนี่ย8เหรียญความรักที่คุณพยายามความรักที่คุณ ไต่เต้าไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนคุณทำไปมันก็ไม่มีผลตอบกลับมาไม่มีผลรับมาให้คุณได้ชื่นชมให้คุณได้ อิ่มเอิบใจเท่าไหร่นะหมอเห็น3ดาบเนี่ย มันยังมีความรักที่คุณยังคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือทำอะไรที่ทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะ3ดาบเนี่ยอาจจะเป็นความเศร้าความเสียใจสิ่งที่คุณ คือมันไม่ได้ดั่งใจอะ มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะแล้วก็ทำให้คุณได้ คือมันเป็น ความรู้สึกที่คุณ ดิ่งดาว แฟนคุณอาจจะไปดึงมือที่3เข้ามาหรืออาจจะไปชอบพอกับใครใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้เสียใจเนี่ยทำให้คุณได้เศร้า หน้าชื่นอกตรม คุณดูเหมือนมีความสุขนะแต่ในใจของคุณมันเป็นสามดาบอะมันทำให้คุณเศร้ามันทำให้คุณเสียใจ มันทำให้คุณแบบบอกใครไม่ได้อะ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะถ้าไม่ใช่ตัวคุณทำเองก็จะเป็น แฟนคุณคู่กรณีคุณก็ได้นะ อันนี้ให้ไปสลับพลังงานกันเองนะคะชาวราศีเมถุน สามดาบเนี่ยหมอเห็นการไม่ชัดเจนการคลุมเครือ เคยชอบกันรักกันแต่ มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองอ่ะมันเป็นความรักที่ยังเศร้ายังเสียใจยังเป็นความรักที่ยัง เนี่ยมันสามดาบมันปักแทงหัวใจคุณเนี่ยมันทำให้คุณ เสียใจอยู่นะ ในเมื่อในความรักของคุณมันคุณพยายามแล้วนะเนี่ยหมอเห็นคุณพยายามกับความรักอยู่นะ คนที่คุณดิวด้วย พยายามก่อร่างสร้างตัวก่อความรักให้มันมีความสุขให้มันสมหวังให้มัน เป็นอะไรที่ได้ดั่งใจตัวเองแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ สามดาบเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ได้อ่ะ แต่คุณไม่หยุดนะ คุณคิดเสมอว่าถึงแม้ว่าความรักของคุณมันจะ มีขวากหนามมีอุปสรรคมีอะไรสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณมันไปต่อไม่ได้แต่คุณพยายามนะ คุณพยายามเห็นไหมหมอเห็นถึงความพยายามคุณเนี่ยคุณมองจุดหมายของคุณอยู่นะ คุณมองจุดหมายที่จะก้าวผ่านความรักที่มันแย่แบบนี้ให้มันไปได้ให้มัน ประสบผลสำเร็จ ที่คุณตั้งหวังไว้อะ ไกลแค่ไหน อุปสรรคแค่ไหนคุณก็ไม่กลัวนะ คุณพยายามที่จะไปได้นะชาวราศีเมถุน หมอเห็นว่าไอ้ทาง ที่คุณไปได้ที่คุณคิดที่คุณอยากจะให้มันประสบผลสำเร็จหมอเห็นว่ามันไปได้อยู่นะเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่มาขวางทางคุณได้เลยนะชาวราศีเมถุนคะ คุณไปได้อย่างราบรื่นเลยล่ะค่ะคุณไปได้อย่าง ปลอดภัยนะ เห็นไหมคาถามาปักอยู่ระหว่างทางของคุณเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะผ่านความรักเศร้าๆแบบนี้ไปได้นะ ขออย่าให้คุณ หมดความอดทนนะชาวราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ย Page of Wands คุณเป็นคนที่ น่าจะมีความรักที่ดีได้นะคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่มี จิตสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนมีความเมตตามีความ คือมีเสน่ห์ในตัวอยู่อีกคนนึงนะ คือใครเห็นใครเข้าใกล้แล้วก็มันเป็นความละมุนละไมเป็นความอบอุ่นเป็นความ เขาเรียกอะไรมันมีจิตวิทยาของตัวเอง พร้อมที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ พร้อมที่จะทำด้วย อะไรได้ด้วยตัวเอง เสมอ เนี่ย Page of Cup เนี่ย Page of Cup Page of Cup กับ Justice หมอบอกว่า Justice เนี่ยคุณอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วนะ คุณอยากจะตัดสินใจแล้วนะชาวราศีเมถุน ในใจของคุณตอนนี้คุณอยากจะตัดสินใจอะไรให้มันชัดเจนแล้วอยากจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วนะ อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนอยากจะหาความ ยุติธรรมความถูกต้องที่สุดให้กับชีวิตของคุณน่ะ เห็นไหมคุณถือถ้วยอยู่เนี่ย คุณเป็นคนที่ หมอเชื่อว่าชาวราศีเมถุนเป็นคนที่มี คุณสมควรที่จะมีความรักที่ดีนะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณอะไรได้ดี มีไอเดียเจ๋ง ชอบแบบ ถ้าคุณคิดว่าความรักเก่าๆของคุณมัน ทำให้คุณเสียใจผิดหวังหรือว่าทำให้คุณมันไม่ดั่งใจตัวเองอ่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆได้นะชาวราศีเมถุนคะ เนี่ยคุณ ตัดสินใจแล้วนะตอนเนี้ยหมอเห็นว่าคุณพยายามที่อยากจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วคุณอยากจะตัดสินใจแล้วนะเนี่ย Justice เนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจได้อะคุณจะได้รับชัยชนะคุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้รับสิ่งอะไรใหม่ๆเนี่ยที่มันปิดหูปิดตาคุณตั้งแต่ก่อนหน้านี้ จะได้เปิดโลกแห่งความจริงจะได้เปิดโลกแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันจะ ประสบผลสำเร็จในความรักของคุณได้อะค่ะ โอเคนะคะชาวราศีมิถุน ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินการงานแม่หมอจะ ดูให้นิดหน่อยนะคะในท้ายๆคลิปนี้นะ การเงินชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะชาวราศีเมถุน ขอดูการเงินให้กับชาวราศีเมถุนหน่อยนะคะ ครูบาอาจารย์คะ The Lover ค่ะ The Death ค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ ขอขยายไพ่ The Death 1ใบค่ะ การเงินชาวราศีเมถุนค่ะ The Death ออกมาบอกอะไรคะ สามดาบ ชาวราศีเมถุนคะ การเงินของคุณเนี่ยหมอเห็นว่า คุณจะใช้จ่ายเกี่ยวกับ คือคุณระวังการเงินบ้างหน่อยก็ดีนะคะ หมอเห็นว่าการเงินของคุณเข้ามาเรื่อยๆแหละ คุณไม่ขาดเงินแหละ คุณมีเงินเก็บ คุณมีเงินใช้ คุณมีเงินที่จะต้องใช้จ่ายได้ คล่องมือแหละ แต่ว่าหมอเห็นว่า ถ้าคุณประมาทเลินเล่อหรือคุณใช้จ่ายที่แบบไม่ระมัดระวังตัว คุณก็มีสิทธิ์ที่จะแบบนี้ The Death กับสามดาบเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะหมดสภาพคล่องได้นะ เงินคุณอาจจะขาดมือ เงินคุณอาจจะขาดสต็อกในบัญชีของคุณได้นะคะเนี่ย The Death กับสามดาบ หรือว่าเมถุนบางคนอาจจะผ่านมาแล้วก็ได้ หรือถ้ายังไม่เคยประสบมาราศีเมถุนก็ ระวังตัวให้ดีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเงินขาดสภาพคล่องแล้วก็เงินหยุดชะงักไม่เคลื่อนไม่ไหวไม่ไหวติงไม่อะไรเลยนะ คือหมอเตือนแล้วนะว่าชาวราศีเมถุนคุณชอบใช้จ่ายที่แบบฟุ่มเฟือยแล้วก็ชอบทำอะไรซื้ออะไรแบบตามใจตัวเองมากอะ ชอบซื้อความสุขให้กับตัวเอง มากๆเลยนะชาวราศีเมถุน คือคุณชอบอะไรคุณซื้อคุณอยากได้อะไรคุณเอา มันเป็นการเงินที่คุณ ไม่ระวัดเขาเรียกอะไรคือ ประมาทไปคือคิดว่าเงินมันมีแหละมีเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าคุณเก็บ คุณสะสมคุณมัธยัสถ์ คุณจะมีการเงินที่กระเตื้องแล้วก็มีการเงินที่ดีเดินสะพัดได้ดีมากเลยนะ เนี่ยหมอเห็นว่าคุณใช้จ่ายเงินแบบ เปย์ตัวเองมากเกินไป นะ เปย์ตัวเองมากเกินไปอยากได้อะไรได้อยากเอาอะไรเอาอยากซื้ออะไรซื้อ แล้วให้คุณระวังด้วยเงินคุณอาจจะหมด ขาดสภาพคล่อง เงินขาดมือ จะจ่ายจะใช้อะไรมันก็ยังจะขัดสนนะ เมถุนบางคนอาจจะเจอแล้วแต่ถ้าใครยังไม่เจอหรือใครยังไม่โดนก็ให้ระวังตัวให้ดีนะหมอเห็นว่าคุณใช้จ่ายแบบ ตามใจตัวเองมากไปหน่อยนะ ทีนี้เรามาดูการงานบ้างนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีเมถุนการงานขอทราบการงานให้กับชาวราศีเมถุนหน่อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้กับชาวราศีเมถุนได้ดูแบบนี้ต่อเนื่องได้ทุกๆเดือนนะคะ มาอัปเกรดแล้วก็มาเช็คดวงกันทุกเดือนแบบนี้ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปให้คุณดูแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ชาวราศีเมถุนคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอน้ำอ้อยนะคะ ทักแชทแอดไลน์แล้วก็โทรศัพท์มาที่หน้าจอแบบนี้เลยปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ 098-663-1169 นะคะ ตอนนี้หมอไม่มีคิวนะคะ หมอไม่ได้ลงคลิปมาน่าจะเป็นเดือนกว่าแล้วนะคะอัดมกราไม่ทันก็มาอัดกุมภา นะ ก็ยังไงก็ยังตั้งใจทำเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับของหมอน้ำอ้อยอย่าเพิ่งหายนะ เป็นกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยก่อนนะคะ ถ้าคุณมีพลังงานดีๆกับหมอน้ำอ้อยก็คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆกลับไปเช่นกันนะคะ ชาวราศีเมถุนคะ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเจริญเงินทองมีโชคมีลาภ ความรักดีๆเข้ามานะ คุณคิดอะไรสมหวังอะไรก็ขอให้คุณสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกัน คือมกราหมออัดไม่ทันนะคะหมออวยพรในเดือนกุมภาเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ เอาเรามาดูเรื่องการงานบ้างเนาะ การงานชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างคะ การงาน Knight of Swords 9 ดาบ Ace of Pentacles ว้าว การงานดีนะเนี่ย Page of Cups ขอขยายไพ่ของ King of Swords King of Swords คืออะไรเอ่ย King of Swords คืออะไรคะ Justice Justice ขอขยายไพ่ของ Ace of Pentacles ค่ะ Ace of Pentacles ด้วยนะคะ หมออาจจะสับไพ่นานหน่อยนะคะ เพื่อความถูกต้องชัดเจนและจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุน ได้เข้าใจนะคะ ขอขยายไพ่ของ Ace of Pentacles ค่ะ 1 เหรียญค่ะครูบาอาจารย์คะ ขอขยายไพ่ของ Ace of Pentacles 1 เหรียญให้กับการงานชาวราศีเมถุนค่ะ โอเค ชาวราศีเมถุนคะ การงานชาวราศีเมถุนหมอเห็นว่าคุณจะได้ทำการเกี่ยวกับ ขายอสังหา ขายที่ดิน หรือว่ารับซื้อที่ดิน หรือว่าเกี่ยวกับทำสวนเรือกนา ทำเกษตร ปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกสวน อะไรก็ได้นะ เนี่ยหมอเห็น Page of Pentacles เนี่ย คุณจะได้รับโชค คุณจะได้มีกำไร คุณจะได้ทำอะไรที่ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของ เห็นไหมอะ งานของคุณจะเป็นเกี่ยวกับพวกในหน้าค้าที่ดินก็ได้นะ พวกทำสวนเกษตร พวกไร่นา หรือทำสวนทำอะไรก็ได้นะ เนี่ยคุณคิดมีแพลน มีแผนอยู่ในตัวใน จิตในความคิดของคุณเนี่ย คุณเป็นนักวางแผนนะ ชาวราศีเมถุน คุณพลิกแพลงปัญหาได้ดีมากนะ คุณเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ทุกๆอย่างเลยนะ คุณทำงานได้ดีแล้วก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จในระยะยาวด้วยนะคะ เนี่ย อาจจะทำเกี่ยวกับทำสวนทำไร่ทำนาทำปลูก สวนผสมหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับที่ดินนะ เห็นไหมหมอเห็นว่า เนี่ย มันเป็นอสังหาใหญ่ๆเลย อาจจะทำเกี่ยวกับบริษัทรถบริษัทเกี่ยวกับ เปิดธุรกิจใหญ่โตก็ได้นะเนี่ย เปิดธุรกิจใหญ่โตเป็นค้าขายเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ ธุรกิจที่มีลูกน้องมี บริวารเป็นบริษัทอะไรก็ได้นะ หรือค้าขายก็ได้นะ คุณจะทำได้สำเร็จเลยนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถนะ เห็นไหม คุณทำอะไรคุณรีบทำ คุณทำจริงทำจังเลยนะ ชาวราศีเมถุนเป็นคนธาตุลมนะ หมอเข้าใจถ้าคุณจะทำอะไรนี่คุณทำจริงทำจัง คุณทำว่องไวเลยนะ คุณคิดแล้วคุณทำเลย คุณตัดสินใจเลยอย่างเงี้ยนะ Justice เนี่ยคุณอยากจะหาความชัดเจน อยากจะหาความยุติธรรม อยากจะทำอะไรให้มันดูแบบชัดเจนขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็จะได้รับผลสำเร็จที่ไวว่องไวทันการทันด่วนอย่างเงี้ย คุณจะเป็นแบบนี้นะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย คุณเป็นคนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มี ไอเดียมีความคิดใหม่ๆสม่ำเสมอนะ เป็นคนที่ จะได้รับความสำเร็จแบบ ในจิตวิทยาของคุณนี่คุณจะได้รับความสำเร็จที่คุณทำได้ มีความสามารถ มีความคิดพรั่งพรูอ่ะ มีความคิดที่แบบเป็นไอเดียบรรเจิดของคุณนะ ได้รับผลสำเร็จจริงๆ ชาวราศีเมถุน ว้าว คือราศีเมถุนเนี่ยคือหมอรับพลังงานดีๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน ถึงความรักของคุณมันจะไม่โอเคสักเท่าไหร่ แต่หมอเชื่อว่าคุณจะหาทางออกที่ดีได้นะคะ ชาวราศีเมถุนคะ โอเคก็ขอจบคลิปของชาวราศีเมถุนแค่นี้นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวอย่างไรนะคะ ก็เข้ามาปรึกษากับหมอน้ำอ้อยได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอแล้วหรือว่าเพิ่ม ID Line เข้ามาได้เลยนะคะ POK2355 ปรากฏที่หน้าจอแถบแดงนี้แล้วนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะหรือจะคลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้เล็กๆนะจะเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆข้างล่างเนี่ยใต้โพสต์ข้างล่างเนี่ยคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็นที่หมอได้ รายละเอียดไว้ข้างล่างไว้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีเมถุนได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆแล้ว ก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้นะคะให้กับชาวราศีเมถุนได้อัปเกรดแล้วก็ได้มาเช็คดวงกันแบบนี้ทุกเดือนได้ต่อเนื่องเช่นกันนะคะชาวราศีเมถุนคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะอัดคลิปอาจจะยาวในกุมภามีนานะก็ขอลาไปแล้วนะคะชาวราศีเมถุนคะสำหรับวันนี้หมอน้ำอ้อยลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย